คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครับวันนี้นะครับเราก็ได้เตรียมอาหารแมวเนโกะมาให้กับน้องแมวที่เกาะนี้ครับพอดีแมวที่เกาะนี้บางทีอาจจะกินแบบอาหารเป็นอาหารคนอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบหาตามธรรมชาติปกติวันนี้เลยนำอาหารเป็นเกรดพรีเมียมมาให้น้องๆทานบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะที่คุณ
ครับผม
Bright วชิรวิทย์นะคะลงพื้นที่ที่เกาะไข่แมวที่นี่ค่ะคุณเมธวินค่ะ
เดี๋ยวนะเป็น สอสอแมวเหรอ
ดิฉันรายงานสดค่ะรายงานสดจากห้องส่งค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะผู้ประกาศข่าวเมธวินกำลังอยู่ในห้องส่งค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คุณไบรท์กำลังทำอะไรคะ
อาหารแมวครับ
อาหารแมวใช่ไหมคะเทออกมาใส่จานเลยนะคะหน้าตาน่าทานดิฉันชิมให้ก่อนดีไหมคะว่ามีพิษไหม
แม่แป๊บนึงนะ พี่ไบร์ทพูดว่าเนโกโกให้หน่อยต้องมาเนโกโก
คุณไบรท์เตรียมอะไรมาให้แมวที่เกาะไข่ในนี้บ้างคะ
ครับผมวันนี้นะครับผมเตรียมเป็นเนโกโกครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรทูน่าท็อปปิ้งแซลมอนนะครับซึ่งแมวที่นี่คิดว่าน่าจะ อาจจะไม่ได้จับแซลมอนทานบ่อยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็เลยวันนี้เตรียมมาให้
ค่ะหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะนอกจากอาหารแมวเนโกะหน้าตาน่าทานแล้วนะคะคุณไบรท์วชิรวิทย์ก็หน้าตาน่าทาน เขาเล่นกับฉันเหมือนเล่นกับแมวเลยอ่ะ ฉันเป็นแมวแน่เลยทอ โอ้เป็นนักข่าวค่ะดิฉันเป็นนักข่าวคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะดิฉันเสียภาพลักษณ์นะคะดิฉันกำลังรายงานสดนะคะคุณไบรท์กำลังจะให้อาหารแมวด้วยอาหารแมวเนโกะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะน่าตื่นเต้นสถานการณ์น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะกำลังจะกินแล้วค่ะแมวกำลังจะกินอาหารกำลังลับๆล่อๆอยู่ตอนนี้ลับๆล่อๆอยู่ค่ะดูท่าทางดูท่าทีอยู่ค่ะแมวสนใจของเล่นมากกว่าค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะอาหารแมวเนโกะใกล้เข้ามาค่ะแมวก็ กินเข้าไปแล้วค่ะ ซึ่งนะคะดิฉันบอกเลยนะคะว่าเนโกโกค่ะเป็นทูน่าเนื้อขาวนะคะเกรดพรีเมียมค่ะท็อปปิ้งเน้นๆนะคะและสารอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อน้องแมวค่ะเพื่อให้พวกเขาเติบโตแข็งแรงสุขภาพดีมีออร่าได้ทุกวันค่ะค่ะคุณเมธวินคะหมดหน้าที่ของดิฉันแต่เพียงเท่านี้ค่ะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไม่ได้ลาธรรมดาค่ะคุณเมธวินลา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  แมวมาอุ้ยฉันต้องเป็นดาราได้เลยเมื่อกี้แมวมอง โอ้ลูกคู่นะลูกคู่นะคะลูกคู่นะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านขอบพระคุณค่ะดิฉันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ฉันเหมือนคนบ้าเหมือนกันเลยเนาะ ได้ไหมคะคุณอานนท์คะ คุณอานนท์ได้ไหมคะ
สักครู่ค่ะอีกนิดนึงค่ะคุณกัปจิคะ
น้องไบร์ทค่ะ
อาเมะชอบกินรสอะไรอ่ะไบร์ท
น้องไบร์ทค่ะ
กินได้หมดเลยครับจริงๆแล้ว
กินได้ทุกรสเลยเหรอ
อาเมะกี่ขวบแล้ว
อร่อยทุกรสเลยครับ
เออ
ขายเก่งอีกแล้ว
แบงค์เตรียม
มาชิมหมดแล้วครับ
โอ้ย
พี่จ๋าเริ่มหน่อยจ้า ไม่ใช่พี่จ๋าพี่ พี่จ๋าไหน มาโอเค
แต่จริงๆปกติผมจะชอบเอาแบบ เอาส้อมมายีๆหน่อย
มาแล้วอีกตัวอ้วนข้างหลังมาแล้ว
พี่ไบ
ข้างหลังนู่นเอามาเร็ว
ไม่ต้อง
ขอมือแบบอาเมดได้ไหมเนี่ย
อาเมดเป็นหมาไม่ใช่แมวแล้ว
ร้อนมาก
ไม่กินเหรอลูก
ตัวนี้พี่ไบ
ตัวนี้กินใหญ่เลยอ่ะ
ไปลูกลูกชี้ไว้
ใช่แต่เราป้อนมันไม่กินอ่ะ งงมาก
มีท้องเหรอ
น่าจะอ้วนน่าจะอ้วน ลงพุงแล้ว
อ๋อเขาจับทำหมัน
แต่แมวเขาไม่ชอบให้ยุ่งก่อน เหมือนอาเมะเลยอาเมะชอบเลียน้ำก่อนแล้ว
อ๋อกินเนื้อที่หลัง
แมวที่บ้านจะสูตรเกวี่อ่ะเลียแต่น้ำหมด น้ำหมด
อย่างนี้อยู่นานเลยนะ
ตั้งก่อนเรามีแมวเท่านี้ครับ
มีเยอะกว่านี้ค่ะ
นี่คัดมาแล้วใช่ไหม
ตามหา
นะคะรีบเอามือมาช่วย เขากินจนแบบตรงกลางไปแล้วนะ
ตัวนี้ทำไมมันอ้วน
ไม่แปลกใจแล้วทำไมอ้วน
กินหมดเลยอ่ะ
ไบร์ทคิดถึงอาเมะยัง
มากอยากกลับบ้านแล้ว
ร้อนใช่ไหม
คิดถึงแมว
เวลาไม่อยู่นานๆกลับไปแล้วมันขี้อ้อนมากขึ้น
อาเม
อาเมะ
เมย์กินสูตรไหนทำไมอ้วน
ตัวนี้ น้องส้ม
มาแล้วตัว
ตัวนี้มาเร็วตัวนี้รับแขกแล้วตัวนี้รับแขก
ตัวนี้อ้วน อุ้ยตัวนี้กินเยอะอ่ะกินตอนเราให้ไม่กินเลย
วิชา
ตัวนั้นมันอิ่มแล้ว
ขอต่อ
ทั้งสองขาทำอะไร
เข้าเลยอ่ะให้ไปก่อน
อ้าวน้ำหมดแล้ว
ใช่ตรงนี้กินเยอะแล้ว
พี่ไบร์ทเดี๋ยวพี่ก่อนเข้ามาถามความรู้สึกวันนี้ที่มา สุดท้ายแล้วบอกว่า แม่เขารับกล้องรับกล้องค่ะค่ะกลับมาแล้วค่ะ ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
ดูร้ายกว่าเมย์
มาได้แล้วครับ
กล้องคือกล้องไหนกล้องไม่ใช่ไหม ไม่งั้นฉันต้องไปตรงไหน กลับมา
ความรู้สึกที่มา
โอเคโอเคได้ โอ้ยโทษค่ะ
แล้วเราจะได้เจอแมวเยอะกว่านี้ไหม
กลับมาแล้วค่ะ
ฮะโอเค5 4 3 2เป็นยังไงบ้างได้มาเจอไบร์ท ไบร์ทเป็นยังไงบ้างได้มาเจอแมว อ๋อไบร์ทบอกว่าสนุกมากเลย แปลให้เป็นยังไงบ้างได้มาเจอแมวเยอะแยะเลย
ดีครับแต่นี่จริงๆเขาบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งมีแมวเยอะกว่านี้
หรอตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่า
ไปไหม
เขาบอกว่าอันนี้ยังเป็นแบบเหมือนแบบว่าเป็นแผนกต้อนรับเฉย
อ๋ออันนี้เป็น reception ของที่นี่
ๆเบา
โอเคเราต้องเข้าไปเจอพนักงานแมวทางด้านในนะคะนอกจากมาเจอแมวที่เกาะไข่แน่แล้วมาเจอแฟนคลับทั้งหลายพี่ๆเพื่อนๆน้องๆรู้สึกไงบ้าง
ๆรู้สึกไงบ้างครับ
เฮ้ย exclusive นะ ได้เห็นไบรท์มาให้อาหารแมวด้วยถ้าเป็นไปได้ให้ไบรท์มาให้อาหารเราไหม น่าจะดีกว่านะคะแต่ว่าทุกคนต้องกินอะไร ยอมไหม เขายอมนะ
เรารออาหารคนเข้าไหม
อ๋อ รออาหารคนเข้าเอาพูดแล้วนะถ้ามีอาหารคนเข้าต้องป้อนนะ โอเคเดี๋ยวคืนนี้ไปปาร์ตี้กัน
ไม่ถนัดเลยอ่ะ
ไม่ถนัดเลยเนาะ
เป็นคนที่ถนัด
ใครถนัดใครถนัด
เตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์เปล่า EDM มีคนตะโกน EDM EDM
ไม่ใช่ทางเลย
เฮ้ยน้องบอกไม่ใช่ทางทางของน้องคืออะไร
นอนครับ
อ่ะคืนนี้เรายกปาร์ตี้นะคะเดี๋ยวนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเจอกันคืนนี้จ้า
จ้า เราคุยกับกล้องไหนนะ
อะไรนะ
พี่ไบร์ทอยากได้ความดีใจที่ได้มาเจอกัน
โอเค
4 3 2
ดีใจไหมที่ได้มาเจอทุกคน
ดีใจครับ
ทุกคนดีใจไหมที่ได้มาเจอไบร์ท ถ้าเกิดว่าระเบิดลงตรงนี้กล้องจะหายไปทั้งหมดกี่ตัวในประเทศไทย เยอะมากอย่าลืมนะแฮชแท็กอะไร ถูกต้อง
อีกอันหนึ่งอะไรนะครับ
โอ้ยน่ารัก ยังไงช่วยกันแมวดำออกไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าข้ามศพดิฉันเดี๋ยวดิฉันฟื้นนะคะ ขอบคุณจ้า อ่ะต่อต่อต่อนักข่าวไปแล้วนะ
น้อง เนี่ยพี่ก๊อตมาแมวไปหมดเลย
นี่ไงฉันเป็นหมาฉันอะไรแมว
พี่ไอ้มาเก็บนะพี่ เราไปใช้ได้
ไปทางนี้บ้างลูก
ดูแลไป